ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ไว้เอ้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม ตอนที่ เจ็ดสิบสอง ประชันเพลงอีกแล้ว ชุยหังนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันอีกครั้งและไม่กล้าตอบโต้ใดๆหลูจื้อเดินออกไปแล้วครั้งนี้เขาเดินออกไปแล้วจริงๆคำพูดเมื่อครู่นี้เขาคงอยากจะเตือนสติชุยหังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่าหลังจากที่ชุยหังดื่มมากไปจนเมาแล้วเขาก็ก่อเรื่อง ชุยหังเข้าใจแล้วพอคิดแบบนี้ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนมันก็รู้สึกสบายลงไปมาก เขาปลอบใจตัวเองว่าไม่ต้องคิดมากแค่คนอื่นทำดีทำตัวอบอุ่นด้วยนิดหน่อยก็อย่าคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาสนใจ ถึงแม้ว่าทุกครั้งที่หลูจื้อปรากฏตัวจะไม่ใช่ทุกเวลาแต่มันเป็นเวลาที่ตัวเขารู้สึกอ่อนแอเปราะบางที่สุด ไม่ว่าสวรรค์กำลังล้อเล่นกับตัวเขาหรือเป็นตัวเขาที่กำลังล้อเล่นกับตัวเองอยู่ก็ตามอดทนอีกแค่สิบกว่าวันจากนั้นทั้งสองคนก็จะได้พูดบอกลากันแล้วแล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไป ช่วงพักเบรกชุยหังเอนตัวพิงกับต้นไม้มองไปทางหลูจื้อที่กำลังปรึกษาอะไรบางอย่างกับบรรดาครูฝึกก่อนเขาจะเบือนสายตาไปทางอื่น เขาไม่สามารถให้ตัวเองเอาแต่จ้องมองหลูจื้อตลอดเวลา เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเกิดเรื่องตามมาได้ง่ายๆคนที่จะเกิดเรื่องคือตัวเขาไม่ใช่หลูจื้อ เกย์ไปชอบผู้ชายแท้เดิมทีมันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดและไม่มีทางเป็นจริงได้อยู่แล้วโดยเฉพาะกับผู้ชายแท้ที่มีแฟนอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็เพิ่งจะอกหักมาในเวลานี้กลับเอาแต่มองคนอื่นอันที่จริงมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความเจ็บปวดที่หลิวเฮ่อมอบให้เขาที่จริงมันยังไม่ถึงกับผิดหวังหรอก หลังจากที่ตัวเขาเข้ามาอยู่ในวงการนี้มันเป็นความรักครั้งแรกที่เขาได้เจอหรือพูดได้ว่ามันทื่อมากเกินไปโง่เขลามากเกินไป แต่ตัวเขาก็คอยดูแลตัวเองอย่างระมัดระวังมาโดยตลอดโดยไม่มีความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นกับเขาเลย ตัวเขาก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นตัวเองจะระมัดระวังตัวไปเพราะอะไรและกำลังลังเลอะไร แต่พอตอนนี้มาคิดๆดูแล้วเขากลับรู้สึกว่าที่ตัวเองลังเลน่าถูกต้องแล้ว บางทีอาจเป็นเพราะหลิวเฮ่อเป็นคนแรกหลังจากที่ตนก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนี้แบบจริงๆจังๆดังนั้นถึงรู้สึกว่าเขาพิเศษ ชุยหังเผชิญหน้ากับแสงแดดเงยหน้าขึ้นมองแสงที่ทะลุผ่านใบไม้มองไปทางทิศทางของดวงอาทิตย์ ยังดีที่ไม่แสบตามากนักแค่ทำให้รู้สึกได้ถึงความพร่ามัว ไม่นานหลูจื้อก็กลับมาแล้วพูดกับพวกเขาว่าเมื่อครู่นี้ได้ทำการปรึกษาหารือกับบรรดาครูฝึกทุกคนแล้วนักเรียนในห้องของพวกเขาอยากจะประชันเพลงอีกรอบ วันนั้นยังไม่ถึงอกถึงใจพอ ครูฝึกครับคอพวกเราแหบกันหมดแล้วยังไม่ทันจะหายดีก็จะประชันอีกแล้วหรอมีคนพูดขึ้นทันที ไม่เป็นไร ทำให้ชินก็พอแล้ว เหล่าชายหนุ่มแมนแมนจะคอแหบคอแตกหน่อยจะเป็นไรไม่ถึงตายหรอก ครูฝึกครับ ถ้าอย่างนั้นให้มันสบายสบายลงหน่อยได้ไหมครับมีคนพูดขึ้น หลูจื้อเอ่ยถามนายอยากจะสบายยังไง ก็อยากร้องอะไรก็ร้องเอาแต่ร้องเพลงทหาร สามสี่ เพลงซ้ำไปซ้ำมา พวกเราร้องจนคีย์เพี้ยนหมดแล้ว หลูจื้อหัวเราะก่อนจะพูดขึ้นนายร้องเพลงป๊อปได้มากแค่ไหน ก็ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยหรอกครับอย่างน้อยก็ไม่ผิดคีย์ อีกเดี๋ยวอย่าทำให้ผมขายหน้านะหลูจื้อย้ำกับเขานิดหน่อยก่อนจะหมุนตัวกลับไปหาเหล่าครูฝึกอีกครั้ง ไม่นานเขาก็เดินกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มเต็มใบหน้าแล้วพูดขึ้นทั้งหมดยืนรวมตัว ทุกคนลุกจากที่นั่งของตัวเองที่เพิ่งจะนั่งพักอย่างอึดอัดยืดยาดสุดๆชุยหังก็ไม่อยากขยับเลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะนั่งอยู่แบบนั้นอย่างเดิมไม่ขยับตลอดไปเลย หลังจากยืนเข้าแถวเรียบร้อยแล้วหลูจื้อก็ตะโกนขึ้นซ้ายหันพร้อมหน้าเดิน ทุกคนมึนไปหมดแล้วนี่จะให้พวกเขาไปที่ไหน แต่สุดท้ายทุกคนก็ทำตามชุยหังอยู่แถวแรกสุดเมื่อเห็นว่าห้องอื่นๆต่างก็เอาคนตัวสูงขึ้นมาไว้ด้านหน้าหมดที่จริงก็แอบงงอยู่นิดหน่อย ทุกๆห้องเรียนเข้ามารวมกันกลางสนามจากนั้นนั่งรวมกันเป็นวงกลมโดยมีเหล่าครูฝึกอยู่ตรงกลางของวง ตรงทั้งหมดนั่ง ช่องมอแฟง เอส ไอ ตอนที่เจ็ดสิบสามรักฉันไหม ทุกคนต่างพากันนั่งลงกับพื้นมองบรรดาครูฝึกที่อยู่ตรงกลาง หลูจื้อไม่ได้เป็นคนออกมาพูด แต่เป็นครูฝึกประจำห้องสองที่ปกติเอาแต่หัวเราะร่าเริงคนนั้นลุกขึ้นมาพูดเมื่อครู่นี้แถวสามมีคนท้าทายมาว่าไม่อยากร้องเพลงทหารแต่จะใช้เพลงป๊อปฮิตมาทำลายพวกนายซะพวกนายกลัวไม่กลัว ไม่กลัวทำลายพวกเขาซะห้องอื่นๆต่างตะโกนตอบขึ้นพร้อมเพรียงกัน บรรดานักเรียนห้องสามมึนกันไปทั้งแถวพวกเขาก็แค่เสนอแล้วมันเปลี่ยนเป็นท้าทายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ อีกอย่างสำหรับข้อเสนอนี้เชื่อว่านักเรียนห้องอื่นๆจะต้องเห็นด้วยและสนับสนุนอย่างแน่นอนไม่ใช่หรอ ชุยหังที่นั่งอยู่ด้านหน้าสุดก็ได้แต่ดึงหมวกเบเร่ของตัวเองลงพลางคิดในใจว่านายมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นฉัน ถ้าอย่างนั้นก็เชิญนักเรียนจากแถวสามร้องก่อนเลยแล้วกันดีไหมครูฝึกประจำห้องสองพูดขึ้น ดีห้องสามจัดมาหนึ่ง ห้องสามจัดมาหนึ่ง ครูฝึกเรียกพวกเขาเป็นแถวแต่เหล่านักเรียนก็ยังคงไม่เปลี่ยนวิธีการเรียกตะโกนเป็นห้องออกมาเหมือนเดิม ทุกคนหันมองหน้ากันไปมาไม่รู้ว่าจะให้ใครขึ้นต้นออกหน้าไปก่อนดีหลูจื้อมองไปที่นักเรียนที่เป็นคนเสนอความคิดขึ้นเมื่อครู่นี้พลางเอ่ยเมื่อกี้นายเป็นคนเสนอไม่ใช่หรอ นายก็เอาเลยสิ นักเรียนคนนั้นบีบคลึงตรงลำคอของตัวเองนิดหน่อยก่อนจะพูดขึ้นเออคือว่าผมขอวอร์มก่อนสักหน่อย นักเรียนห้องอื่นๆพากันหัวเราะออกมาอย่างไร้ความปราณี วินาทีนี้เอง โจเฉวียนก็ยืนขึ้นจากทางด้านหลังแล้วมองทุกคนพลางพูดขึ้นครูฝึกครับผมขึ้นก่อนแล้วกันครับโยนอิฐล่อหยกมาหนึ่ง สักหน่อยครับ มาฮูฮูครูฝึกห้องสองเป็นคนนำปรบมือเกลียวขึ้นมา ชุยหังทอดถอนใจสมกับที่เป็นหัวหน้าจริงๆในเวลาแบบนี้ยังกล้าที่จะลุยก่อน แต่ว่าถ้าเขาพูดความคิดของตัวเขาในตอนนี้ออกไปโจเฉวียนคงจะร้องไห้โฮแน่ๆเขาคิดว่าทำไมตัวเขาถึงไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำเรื่องหน้าขายหน้าแบบนี้เลยนะ ชื่อเพลงรักฉันไหมสอง มอบให้สาวๆสาขาการจัดการทางทะเลทุกคนครับใครที่รักผมโปรดยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาเลยครับหลังจากโจเฉวียนพูดจบก็ทำเอาทั่วทั้งสนามเริ่มคึกคักเจี๊ยวจ้าวขึ้นมา ในที่สุดชุยหังก็หัวเราะออกมาแล้วประโยคนี้ไม่ต้องเพิ่มเลยน่าจะดีกว่า ความสามารถในการล่อสาวดูเหมือนว่าจะเอามาใช้ผิดที่แล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นการโจมตีแบบกลุ่มหรือว่าการโจมตีแบบเจาะจงก็ตาม ห้องอื่นๆมีผู้ชายอยู่ตั้งมากขนาดนั้นอีกอย่างสาขาการจัดการทางทะเลก็มีผู้ชายอยู่ด้วยเขาทำแบบนี้เท่ากับว่ากำลังดึงดูดความขุ่นเคืองจากสาธารณชนเลยนะ แล้วก็เป็นอย่างที่คิด พวกผู้หญิงกำลังพากันโห่ร้องส่วนพวกผู้ชายต่างก็กำลังพากันส่งเสียงชีกดังขึ้นอย่างล้อเล่น เหล่าครูฝึกก็เริ่มคึกขึ้นมาแล้วพลางมองไปทางโจเฉวียนแล้วพูดมาเถอะร้องเถอะ หาสักเหตุผลให้ฉันยอมรับโจเฉวียนเริ่มเข้าสู่โหมดการต่อสู้ในทันทีแถมยังติดเอามาตรฐานในการร้องโหมดมึนเมาจากคาราโอเกะออกมาอีกด้วยมือข้างหนึ่งวางทาบไว้ตรงอกมืออีกข้างก็โบกสะบัดไปตามจังหวะเพลง เมื่อมองท่าทางของเขาขนาดชุยหังยังรู้สึกว่าใบหน้าเริ่มจะชาขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เขาเอาแต่รู้สึกว่าเขาต้องเขินมากแน่ถ้าจะต้องมาเต้นแรงเต้นกาต่อหน้าคนแปลกหน้ามากมายแบบนี้ เธอรักฉันบ้างหรือเปล่าตอนที่ร้องมาถึงท่อนนี้โจเฉวียนก็แหกปากร้องตะโกนไปทางฝั่งตรงข้ามรักฉันบ้างไหม ผู้หญิงจากฝั่งตรงข้ามก็ตะโกนตอบกลับเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รัก พวกครูฝึกต่างก็ขำจนแทบบ้าฉากนี้มันช่างเป็นอะไรที่ตลกมาก แต่ว่าต้องนับถือใจของโจเฉวียนมากจริงๆเพราะเขาก็ยังคงร้องต่อไปเธอรักฉันบ้างหรือเปล่าฉันไม่รู้ควรจะพูดอะไร สายตาของชุยหังเริ่มจะเคลื่อนไหวแล้ว เขามองไปทางโจเฉวียนที่กำลังอินสุดๆมองไปทางกลุ่มคนที่กำลังมีความสุข ทุกคนต่างกำลังช่วยเสริมแรงให้โจเฉวียนตะโกนร้องช่วยกันไม่หยุดชุยหังก็เริ่มตะโกนตามแล้วสองสามคำแต่เมื่อสายตาของเขากวาดมองไปทางบรรดาครูฝึกก็เห็นสายตาของหลูจื้อกำลังมองมาที่ตนเข้าอย่างไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นวินาทีนั้นทั้งสองคนก็เลื่อนสายตาเลี่ยงไปอย่างรู้กันทั้งสองฝ่าย เธอรักฉันบ้างไหมรักฉันบ้างไหม หนึ่งโยนอิฐล่อหยกอุบมาว่าใช้ความคิดเห็นที่ตื้นๆเพื่อล่อให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นที่ลึกซึ้งและเฉียบแหลมออกมา สองรักฉันไหมชื่อเพลง